แต้ม2หมาย2นะครับผม อันนี้นี่1แต้มครับผม มาแล้วครับแต้มแรกเรานะครับผมปลาตะเพียนนะครับ ไซส์ก็2 นิ้วกว่าๆนะครับผม ลงเหยื่อเกือบชั่วโมงเลยนะครับไม้แรก แต้มแรกเพิ่งมานะครับผม เสียดายเลยนะครับนานๆจะมาไม่อยู่นะครับผม ตะเพียนนะครับผมไซส์เล็กมากนะครับ เก็บนับแต้มไว้ก่อนครับวันนี้
ไม่คิดว่าจะเจอ เฮ้ยเดี๋ยวออกช่องก่อน
นี่ออกช่องก่อน
ช่องก่อนช่องก่อน
แบบนี้ อะไร เด็กดื้อออกช่องกันครับ
เฮ้ย น้าตีปลอมแล้วเนี่ย
ไม่ได้ตีนะไม่ได้ตี
เฮ้ยเช็คให้กูหน่อยเช็คให้กูหน่อย
อย่าอื่น
ผมตื่นมาตั้งแต่ตี 5:30ลงแล้วผมมาดูโพสต์ เขานอนกันเลยนะท่าโขง <laughs> มานอนรอกันเลยก็มีนะ
โอ้โห สุดยอดเลย
เห็นเขาโพสต์ลงกลุ่มอ่ะ
ผมว่าปลาเล็กเยอะมีมากวนตลอดเลย
ดึงของผมก็ดึง
ปลาตะเพียนเนี่ยดูแล้ว
เอา กับ ตะเพียนก็แค่นี้แหละเมื่อกี้ติดมา2ตัว
ครับ
ได้ยังนอนนี่
เกี่ยวกับปลา โอ้ดึงแรงจัง หลุดซะมั้งเนี่ย
ติดไหมล่ะครับกล้องอ่ะ ติดไหม
ติดครับขอบคุณมาก
ตัวใหญ่นะ
ตะเพียนนะครับ ใส่ทอดเหมือนเดิมนะครับ มาแล้วครับแต้มแรกหมาย2เรานะครับ เพิ่งลงนะครับเพิ่งลงได้5นาที หมายแรก5ชั่วโมงได้4แต้มนะครับผมขยับเปลี่ยนมาลงหมาย2ครับตอนนี้ บ่าย 2:50นะครับผม แต้มแรกมาแล้วครับ ตามลุ้นกันต่อนะครับวันนี้ แต้ม2นะครับแต้ม2หมาย2นะครับผม ปลานิลครับไซส์แดดเดียวนะครับ มาครับปลานิลอีก1แต้มครับผม ไซส์3นิ้วเหมือนเดิมนะครับผม กำลังจะปิดเปิดกล้องนะครับผม ครับปลานิล ไซส์3นิ้วนะครับผมไซส์ทอดนะครับ ตอนนี้ 4:05 นนะครับผม ก็มาลุ้นต่อกันอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผม ไม่อยู่นะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นต่ออีกหน่อยครับ ปลาหมอนะครับ กินมันหมูนะครับผม มาลุ้นกันอีก5นาทีสุดท้ายนะครับ 5 โมงเย็นนะครับ อีก5นาทีครับผม สวัสดีพี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับช่อง Tas Fishing นะครับผม ครับวันนี้มาสวัสดีกันตอนท้ายคลิปอีกแล้วนะครับผม เกือบไม่รอดนะครับคลิปนี้ สำหรับวันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจมาหมายคลองสองนะครับผม ตั้งใจไปหมายบ่อสนามชัยนะครับผม ที่ผมเคยได้ปลานวลจันทร์แล้วก็พวกปลานิลปลาตะเพียนนะครับผม แต่พอเมื่อเช้าไปถึงบ่อนะครับ ลงเบ็ดไม่ได้เลยนะครับผม น้ำเยอะมากนะครับที่บ่อ เพราะน้ำยังไม่ลดลงเลยนะครับผม ก็เลยมาคลองสอง มาถึงคลองสองช่วง 9:30 ครับ เมื่อเช้า มาสายนักตกปลาก็เยอะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผม จุดแรกที่ผมไปลง ก็จะเลยจุด EP ก่อนหน้านี้นะครับ ไปอีกไม่กี่เมตรนะครับผม ก็อยู่ใกล้ๆอยู่ติดกันเลยนะครับ นั่งไปประมาณ5ชั่วโมงนะครับ จุดแรกที่ผมลง ได้ปลามา4แต้มนะครับผม มีตะเพียน3แต้ม แล้วก็ปลานิลมาแต้มหนึ่ง แล้วจะกลับแล้วครับวันนี้กะว่าไม่ได้คลิปแล้ว พอดี ขับรถมามีจุดนี้ว่างพอดี ผมก็เลยมาลงช่วงเกือบๆบ่าย 3ครับผม ประมาณบ่าย 2:50 ตอนนี้5โมงเย็นครับ จุดนี้ก็กินห่างเหมือนเดิมครับผม แต่ก็ได้เยอะกว่าจุดแรกครับผม ก็พอได้กับข้าวครับสำหรับวันนี้ พอมีผลงานให้รับชมกันนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้าๆและผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยครับผม ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายจุดที่ผมลงให้ดูนะครับผม ยังไม่ได้ถ่ายหมายให้ดูเลยนะครับ พิกัด จุดนี้นะครับ ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจจะมานะครับผม ไปรับชมสภาพหมายแล้วก็รับชมผลงานกันต่อเลยครับผม ไปครับ นี่นะครับ มีร่มต้นไม้ให้นะครับ ตรงนี้ รถจอดประมาณนี้นะครับ จอดไม่ค่อยสะดวกหน่อยนะครับสำหรับจุดนี้นะครับผม ก็พอจอดได้ครับ เพราะถนนจะใหญ่หน่อยครับ ช่วงนี้ จอดประมาณนี้ครับ รถแอบๆหน่อยนะครับ รถเยอะครับผม ลงได้เยอะนะครับ จุดนี้ ฝั่งนี้ก็ลงได้ ตรงนั้นมีราว วางเบ็ดพอดีนะครับ ผมก็เลยไปลงตรงนั้น ประมาณนี้ครับ สภาพหน้าหมาย ปลาก็ค่อนข้างเงียบครับวันนี้ ผลงานปลารวมนะครับผม เกือบไม่รอดครับวันนี้ นี่ครับได้หนึ่งมื้อครับผมเย็นนี้ ถือว่ารอดแห้วไปนะครับผมก็มีปลานิลกี่แต้ม ปลานิล4แต้มนะครับผมตะเพียน4แล้วก็มีปลาหมอ1แต้มนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปหน้าเราจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากพี่ๆนะคอยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม